สวัสดีค่ะ ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่กังวลเรื่องการขับถ่าย กังวลเรื่องของ ปอดยังไม่แข็งแรงนะ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ ยังมีอีกแรงหนึ่งที่ช่วยก็คือสารอาหารกลุ่มสีเขียว เป็นสารแคโรทีนอยด์ที่ได้จากธรรมชาติ พืชผักผลไม้ที่มีสีเขียวเข้าไปในร่างกาย พืชผักผลไม้สารอาหารที่สีเขียวเนี่ยเขาเรียกว่าคลอโรฟิลล์ค่ะ คลอโรฟิลล์จะช่วย สนับสนุนการทำงานของปอด เพราะเขาจะเพิ่มออกซิเจน ให้เลือดด้วยอีกทางหนึ่ง และก็สารอาหารสีเขียวเนี่ยเขาจะช่วยเหนี่ยวนำเรื่องของการ เติมเซลล์ให้แข็งแรงก็คือขจัดริ้วรอย แล้วก็มีเลือดฝาดสมบูรณ์ ผิวพรรณจึงเปล่งปลั่งผ่องใส และเขาก็ยังช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยนะคะครูตึ๊ขอนำเสนอว่าทุกวันคุณต้องได้สารอาหารคือสารแคโรทีนอยด์ในกลุ่มสีเขียวจะเป็นพืชจะเป็นผักจะเป็นผลไม้นะที่มนุษย์เรากินได้นะคะ เลือกเฟ้นสิ่งที่ดีๆเข้าไปในร่างกายไม่ต้องเอาเยอะค่ะ วันละนิดวันละหน่อยทำเป็นซองๆเราจะสะดวกอีกนะคะ วันนี้จึงนำเสนอเจ้าตัวนี้ค่ะ คลอโรฟิลล์กิฟฟารีนเขาจะมีคำว่าวิตามินซีและวิตามินและ O C O C คือวิตามินซีนะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ O เนี่ยเป็นโอลิโกฟรุกโตสเป็นสารอาหารชั้นเลิศของแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ที่ช่วยย่อยกากอาหาร ดังนั้นถ้าเราดื่ม 1 ซองต่อ 1 คนต่อ 1 วันเนี่ยมันจะตกแค่ซอง 16 บาทเท่านั้นเอง 16 บาทเนี่ยถ้าเราจะไปแสวงหาสารอาหารสีเขียวให้ได้ครบเป็นยังไงคะ เรามาฉีกซองชงเลยค่ะ 1 ซองนี่ชงได้กับน้ำ2 ลิตรนะคะ เมื่อได้ ละลายอิ่มตัวลงไปนะคะ เราจะเห็นว่ามันเป็นสารละลายอิ่มตัว มันจะเป็นสายยืดยืดยืด1ซองนี้มี 1 กรัม แล้วก็ผสมกับน้ำ2 ลิตร น้ำเนี่ย2 ลิตรนะคะ ไม่ต้องเขย่าเราก็จะได้ปริมาณได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ วันนี้จึงนำเสนอว่า 1 กล่องเนี่ย480 บาท มี 30 ซอง ใช้ 1 คนต่อ 1 วัน ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ สวัสดีค่ะ